ครับสวัสดีครับสวัสดีชาวยูทูบนะครับ ก็มาชมนะครับ เมกาครับฮีโน่เมกาครับ2คันครับตัวนี้ก็มาใหม่ครับ มาใหม่ครับอูอยู่ที่อู่ลัดดารัตน์ประดับยนต์นะครับ ก็สนใจก็มาติดต่อได้ครับ อยู่ทางพาดจังหวัดสุรินทร์นะครับ เขตชุมพลครับ อู่ก็จะออกมาจากทางพาดประมาณ มาทางสตึกนะครับก็อยู่ติดร้านแก๊ส LPG นะครับ สนใจก็มาได้ครับอู่จะอยู่ เป็นอู่เล็กๆนะครับไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่ หายากนิดหนึ่งครับต้องมองที่ปั๊มแก๊ส LPG นะครับอู่ลัดดารัตน์ดับยนต์ก็ นี่ครับก็มีเมกาครับเมกา2คัน3คันมานะครับ ก็นี่ก็ มาใหม่ครับตัวหัวสีเขียวนี่จะเป็นเครื่อง JO8 210 ครับ ตัวสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินนะครับก็เป็น175ครับ175ก็มาชมได้ครับราคาครับราคาก็ ตัว175สีน้ำเงินครับก็อยู่ที่ จบครับจบราคาที่78หรือประมาณ 780,000นะครับส่วน ตกแล้วก็ตัวหัวสีเขียวครับหัวสีเขียวเป็น210ครับราคานี่ จบที่ราคา 880,000นะครับ ถ้าอยากแต่งเพิ่มหรือไม่แต่งครับยังไงครับ ก็มาคุยได้ครับราคาก็ตามที่เราขอครับคุยกันได้ครับ กับเจนะครับก็ สนใจก็ ทาง Facebook ครับเบอร์โทรนะครับจำเบอร์โทรไม่ได้นะครับเบอร์โทร เท่าแก่นะฮะ ผมจำเบอร์โทรเท่าแก่ไม่ได้เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเบอร์โทรสำหรับเบอร์โทรนะครับ 0933829942 0933829942 นะเบอร์นี้ครับสอบถามได้ครับ แล้วก็ค้นหาทาง Facebook ได้ครับ Facebook ก็พิมพ์ไปตรงที่ค้นหาครับ กดไปเลยครับตรงที่ค้นหาก็พิมพ์ไปว่าอู่ลัดดารัตน์ประดับยนต์ นะครับก็จะขึ้นนะฮะขึ้นมาอยู่บนทางพาดจังหวัดสุรินทร์นี่ครับ ก็มาดูครับมาดูคันซีนะครับมาดูคันซี กับเครื่องก่อนนะครับ แบตมาแค่นี้ครับไม่ใช่แบตเราเองเนี่ยครับ แล้วก็นี่ เครื่องนะก็ประมาณนี้ครับยังไม่มาสดๆครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้เช็คอะไรเลย มาแบบนี้เลยนะครับ ก็ใครที่บอกว่าดูอยากดูคัสซีก่อน ก็มาดูนะครับก็มาเลือกรถได้ครับเพราะอูนี้ครับจะ ทำตามสั่งครับให้เจ้าของรถมาดูก่อนครับว่าชอบหรือเปล่าครับ นะมาดูเอาเองครับมาชม มาคุยกันได้ครับไม่ว่ากัน มาดูกันได้ครับ ก็ เมกา210นี่ เห็นรู้สึกว่ามีคิวนะครับมีคิวคนจองครับไม่รู้ว่าคันนี้เขาจะเอาหรือเปล่า อยู่สุรินทร์นะฮะ เห็นบอกว่าสั่ง ครับเดี๋ยวคอยดูครับว่าเขาจะมาดูหรือเปล่า รีบมานะครับรีบมาครับนี่ สวยๆครับนี่ กำลังมาสดๆเลยครับ แกบอกว่าเพิ่งมาถึง เนี่ย บอกว่ายังไม่มีใครจองนะครับนี่210นะครับคันนี้ เครื่อง JO8 เป็นกำลังที่นิยมนะครับ210ครับ ตัวนี้ครับเป็นคัสซีแดงมาจากนอกเลยครับ เหมือนเจ้าโรโบคอปของผมนะครับเป็นคัสซีแดงนะ สวยครับแค่นี้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับ โรโบคอปกัดกินกว่านี้เยอะนะฮะ <laughs> สวยครับถังเนี่ยอู้ ได้ใจมากครับ ใส่ไปเลยครับ วิ่งนะเป็น <laughs> นี่ฮะ คันซีสวยๆ สวยครับชมมานะครับดูครับ นี่ฮะมาดูตรงนี้ครับสวยมากเลยช่วงล่าง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับของนี่210นะครับ งามไหมครับ วายเจมเลยแหละครับผม โอ้ครับอย่างงามครับ เดี๋ยวชมคันนี้ก่อนนะครับ ให้ชมคันอีกคันหนึ่ง สวยครับสวย นี่ครับดู โอ้ครับมาชมเองนะครับถ้าใครอยากได้สนใจหรือยังไงครับมีไฟแนนซ์จัดแน่นอนครับ ไฟแนนซ์ก็มีนะครับแต่ไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ราคานี่ เป็นกันเองครับตัวนี้อยู่ที่88ครับราคาคุยแต่งเพิ่มแต่งหรือไม่แต่งครับราคาก็ตามแต่งด้วยนะครับ ผมบอกเลยครับมาคุยเป็นการดีที่สุดนะครับผมบอกนะฮะตอนแรกผมก็มาครับ โอ้ครับก็ มาคุยเอานะครับผมบอกตามตรงนะครับราคา นะครับเก๋ใจดีครับถ้าเก๋ใจดีครับ เนี่ยภายในครับโอเคเลยนะครับภายใน เดี๋ยว ขึ้นทางนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราไปขึ้นทางนู้นนะครับตัวหัวสีเขียวนะครับเดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวมาขึ้นตรงนี้แต่งเลทได้นะครับสั่งได้ครับ ขึ้นฝั่งนี้ได้ครับเดี๋ยวมาดู ก็จะมาแบบนี้ครับประมาณเกือบทุกคันนะครับ นะ ก็นี่ สั่งได้ครับเดี๋ยวซักไปครับล้างไปสวยแน่นอนครับ สวย 100% ครับ ก็ มาก็ประมาณนี้ครับ มาประมาณนี้เกือบทุกคันนะครับผม โอเคเลยนะครับนี่ใครสนใจครับก็มาครับซักให้ครับซักให้ สะอาดเหมือนใหม่แน่นอนสะอาดใหม่เลยครับ ผมตอนแรกผมก็มาอย่างนี้แหละครับ มาดูพอเจออีกรอบหนึ่งโอ้ครับ งามเลยครับผม เนี่ย อันนี้เป็น210ครับ ก็สวยๆเลยนะครับนี่ ตอนนี้ใครกำลังมองหาครับตัวนี้หายากนะครับนี่210นะครับเดี๋ยวมาดู อีกคันครับ175นี่175 175ครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูคัสซีกันนะครับ ผู้สมัยที่ใส่แบตใหญ่ใช่ ถึงนี่เลยครับ เท่ากันเลยครับสงสัยใช้แบต ตัวยาวนะครับ โอ้ ใหญ่มากครับ นี่ครับตัวนี้น่าจะเป็น175แต่เครื่องตัวนี้หู เหมือนใหม่กริปเลยครับยังไม่ได้ล้างอะไรเลยครับนี่แต่อู้ดูสะอาดมากครับ นี่ฮะ โอ้ครับดูอ่ะ ยังแบบ ต้องมาชมนะครับต้องมาชมเองครับ ถูกใจจองเลยครับ ตัวนี้ไม่ควรยกหัวครับ ไม่หนักจังวะ ติดวะไม่ติดนะฮะ นี่เลย โอ้ ติดอะไรเนาะครับ ยกไม่ได้ครับ ต้องขออภัยครับยกไม่ได้ นี่ครับก็เป็นเกียร์ ก็ประมาณนี้ครับเกียร์ นี่ครับก็ สวยนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นคันซีดำ ดูครับดู ใหม่ครับสดๆสวยๆครับอู่ลัดดารัตน์ประดับยนต์นะครับสนใจครับมาเลยครับตัวนี้นะครับราคา ประมาณ78ต่อรองครับ 78ก็มาครับ นี่ครับสวยครับ คุยกันได้ครับราคาบอกตามตรงเลยครับ นี่มีติดไม้มาครับไม้ญี่ปุ่น เขาว่าทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ถังน้ำมันก็โอเคเลยครับ ใครจะสั่งแบบไหนสั่งเพิ่มเติมใหญ่ครับสั่งเท่าแก่เลยครับ ดูครับดู นี่ฮะใหญ่มาก สวยสวยครับสวยจัดเลย ครับก็ นี่ฮะ175คำนี้นะครับ175ราคานะครับราคาเราน่าจับตา หน้าครับถ้าใครสนใจนะครับถ้าเทียบกับล็อกกี้เลยครับราคาเท่าล็อกกี้นะครับบอกตามตรงครับคันสีน้ำเงินเนี่ย78ครับล็อกกี้ก็ประมาณ78ครับ นี่ครับ สวยๆงาม ก็คันสียาวมาก ถังอู้ครับสีจิฟฟี่นะ สวยครับสวย เนี่ย เครื่องนะนี่เครื่อง ครับเดี๋ยวมาดูภายในครับ สภาพมาจากนอกเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวต้องล้างครับบอกตามตรงต้องเอาล้างชัวร์ครับทำความสะอาดแน่นอน เบาะครับ แลบใหม่ครับไปหุ้มใหม่ครับเบาะหุ้มใหม่นะครับผม นี่ ภายใน มาชมเอานะครับผมบอกตามตรงครับต้องมาดูรถเองนะครับผม คือเถ้าแก่จะไม่ทำรถไว้นะครับมันบอกว่ามันจะไม่ทำไว้ครับ ส่วนมากจะทำตามสั่งนะครับตอนนี้ก็ลูกค้า มาจองกันเยอะครับจองกันเรื่อยๆแล้วครับ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆเลย จองเรื่อยๆครับ ก็78นะครับไม่แพงจัดไฟแนนซ์ได้ครับจัดไฟแนนซ์ได้ มาสอบถามได้ครับสอบถามกับเจได้ครับ นี่ฮะ สวยเลยครับสวยมากครับ เจียมจวดจวด แรงแน่นอนครับ175ไม่ต้องกลัวว่าไม่แรงครับเดี๋ยวก็จะมีการจูนกล่อง ให้พร้อม เลยนะครับ เป็นแคปด้วยนะครับคันนี้ครับ กับนี่กับเจ้านี้ครับ210ครับ ครับก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยครับช่องขุนทรัพย์สร้างสรรค์นะครับ ครับก็ขอบคุณครับสำหรับผู้ติดตามนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปของเรานะครับ ครับก็ขอบคุณครับก็ฝาก ครับก็มาดูรถครับก็ที่อู่ลัดดารัตดับยนต์เนอร์นะครับได้เลยนะครับพิมพ์ไปค้นหาที่ตรงค้นหาครับอู่ลัดดารัตประดับยนต์ครับชุมพลทางพาดจังหวัดสุรินทร์นะครับ เข้าไปเลยครับจะไปหาเบอร์โทรหาอะไรครับดูรูปดูรถได้นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็สวัสดีครับ